กลับมาในช่วงนี้นะคะกับรายการกฎหมายประชาชนค่ะเบรกที่แล้วเราคุยเรื่องของสถานการณ์การเมืองในบ้านเรากันไปแล้วนะคะมาช่วงนี้ค่ะเราขอหยิบยกเอาสถานการณ์การเมืองในต่างประเทศนะคะมาพูดคุยกันค่ะเพราะว่าดูเหมือนว่าสถานการณ์นั้นเนี่ยจะไม่ต่างจากบ้านเรานะคะแต่ว่าพัฒนาการของเขานั้นเนี่ยก็อาจจะมีบางแง่มุมนะคะที่มีความแตกต่างอยู่บ้างค่ะโดยถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะในกรุงไคโรประเทศอียิปต์ค่ะก็มีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะในขณะที่ประชาชนชาวอียิปต์นั้นก็ออกไปใช้สิทธิ์ลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของเขานั่นเองนะคะซึ่งทางสำนักข่าวต่างประเทศค่ะก็มีการรายงานจากกรุงไคโรประเทศอียิปต์นะคะว่ามีเหตุระเบิดเกิดขึ้นบริเวณหน้าศาลในกรุงไคโรค่ะเคราะห์ดีนะคะที่ไม่มีผู้เสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บค่ะโดยเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเพียงไม่นานก่อนที่คูหาลงคะแนนจะเปิดให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปใช้สิทธิ์ลงประชามติเกี่ยวกับการเกี่ยวกับเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญนะคะฉบับใหม่ซึ่งได้รับการต่อต้านอย่างหนักเลยทีเดียวค่ะจากกลุ่มของภราดรภาพมุสลิมนะคะซึ่งสนับสนุนอดีตประธานาธิบดีนะคะโมฮัมหมัดมอร์ซีนั่นเองค่ะผู้ที่ถูกกองทัพนั้นได้โค่นล้มอำนาจเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่ผ่านมานะคะขณะที่บรรยากาศโดยรวมนะคะก็มีการรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนาค่ะรัฐบาลรักษาการนะคะของอียิปต์ก็มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนะคะทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ทหารค่ะกว่า สองหมื่น อ่ะกว่า สองแสน นายเลยทีเดียวนะคะมารักษาความปลอดภัยตามหน่วยลงคะแนนทุกๆแห่งทั่วประเทศอียิปต์นะคะซึ่งทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีฮาเซมเบฟราวีซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการของอียิปต์เนี่ยนะคะ ก็บอกว่าการหยั่งเสียงที่จะใช้ระหว่างในช่วงที่มีการลงคะแนนที่ผ่านมานั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญมากของประเทศอียิปต์นะคะในการเริ่มพัฒนาประเทศให้มีเสถียรภาพทางด้านการเมืองก่อนที่จะมีการเลือกตั้งทั่วไปที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้นั่นเองนะคะนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะในประเทศอียิปต์ช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าณปัจจุบันนี้นะคะก็กำลังจะเข้าสู่การเลือกตั้งนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปลงลึกในเรื่องของรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอียิปต์ต้องให้ท่านอาจารย์แหม่มนะคะย้อนรอยเหตุการณ์กลับไปสักนิดหนึ่งว่า พัฒนาการของการเปลี่ยนผ่านอียิปต์เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงคะอาจารย์คะ
ค่ะ ที่คุณเกมพูดเมื่อสักครู่นี้คือ เขาเตรียมจะลงมติรับร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
ค่ะ
ณ ตอนนี้คือมีการรับ
เรียบร้อยแล้ว
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไปเรียบร้อยแล้ว อย่างถล่มทลายคือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
หมายความว่าต่อไปนี้ก็จะเป็นการปฏิบัติตาม รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ซึ่งก็คือการนำไปสู่การเลือกตั้ง
อืม
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ประธานาธิบดี ซึ่งเข้าใจว่าทั้งสองอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
จะเกิดขึ้นประมาณก่อนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พูดง่ายๆว่าก็จะมีทั้งประมุขคือประธานาธิบดี
อืม
แล้วก็จะมีทั้งสภาผู้แทนราษฎร ครบถ้วน
ค่ะ
กลับเข้าไปสู่ประชาธิปไตยแบบอย่างสมบูรณ์นะคะแต่ว่าก่อนที่จะมาถึงเหตุการณ์รับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะต้องย้อนกลับไปเพราะว่ามันเกิดเหตุขึ้นมากมายในประเทศอียิปต์นะคะ
อืม ค่ะ
ประเทศอียิปต์เนี่ยปกครองด้วยระบอบสาธารณรัฐโดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขนะคะ
ค่ะ
ที่เรากล่าวขวัญถึงอียิปต์มากๆเลยคือเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าห้าสี่ คือการโค่นล้ม
ค่ะ
ประธานาธิบดีโมฮัมเหม็ดออสนีมูบารัก
ค่ะ
ต้องกล่าวว่ามูบารักเนี่ยเป็นประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งนะคะแล้วก็ครองอียิปต์มานานถึง
ค่ะ
สามสิบ กว่าปี
ค่ะ
จนกระทั่ง มีการถูกโค่นล้มค่ะ
อืม
เราคงจำได้ว่าเหตุการณ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยมันเป็นเรื่องของการลามมาจากเหตุการณ์อาหรับสปริงซึ่งเริ่มที่ตูนิเซียแล้วก็ลามมาทั่วตะวันออกกลางจนกระทั่งมาถึงอียิปต์นี่แหละค่ะ
อืม ค่ะ
จำเหตุการณ์ที่มวลมหาประชาชนเขาออกมาขับไล่มูบารักแล้วก็เกิดเหตุการณ์สับสนวุ่นวายนะคะ
อืมอืม
จนกระทั่งนำไปสู่การเลือกตั้งประธานาธิบดีเมอร์ซี่นะคะถ้าถามว่าเมอร์ซี่เป็นใครก็ต้องบอกว่าเป็นมุสลิมกลุ่มภราดรภาพ
ค่ะ อืม
ซึ่ง เขาขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีด้วยการเลือกตั้งเช่นเดียวกันนะคะแต่ปรากฏว่าเมอร์ซี่เนี่ยถูกโค่นล้มไปเนื่องจากว่าเป็นประธานาธิบดีที่
อืม อืม ค่ะ
ใช้อำนาจ
จะเอาอำนาจ
แบบที่ประชาชนทนไม่ไหวเลยทีเดียวเช่นการงดใช้
อืม อืม
รัฐธรรมนูญไม่ยอมรับอำนาจศาล
อืม
อย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ
ค่ะ
จนกระทั่งประชาชนเขารู้สึกว่าเขาเจอ มูบารักแล้วเขาก็มาโดนซ้ำเติมด้วยเมอร์ซี่ สองเด้งเลย
ค่ะ
จนกระทั่งเขาขับไล่เมอร์ซี่ แต่ปรากฏว่าการขับไล่นั้นเกิดเหตุการณ์จลาจลวุ่นวายมาก
ค่ะ
จนเกิดรัฐประหารนี่แหละค่ะ
อืม
รัฐประหารครั้งนี้ของอียิปต์เนี่ยปรากฏว่า ผู้ที่ทำรัฐประหารได้รับดอกไม้แทนที่จะได้รับก้อนอิฐซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่มันคุ้นๆมากๆเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ประชาชนเนี่ยเฉลิมฉลองแสดงความยินดีเลยที่มีการรัฐประหารขับไล่ประธานาธิบดีเมอร์ซี่ออกไปได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็นำมาสู่เรื่องของการ ออกรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ว่าช่วงนี้ค่ะช่วงของการร่างรัฐธรรมนูญก็เป็นรัฐบาลชั่วคราวนะคะ
พิจารณา ค่ะ อืม
ผู้ที่เป็น ผู้นำรัฐประหารคือพลเอก อับดุล ฟัตตาเอลซิซีจำชื่อไว้นิดหนึ่งนะคะส่วนผู้ที่มาดูแลประเทศมาเป็นประธานาธิบดีชั่วคราวเนี่ยก็เป็นประธานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มาเป็นประธานาธิบดีชั่วคราวจัดให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วก็จะนำไปสู่การเลือกตั้งดังที่ดิฉันกำลังกล่าวถึงแต่ก็มีเหตุการณ์ที่สำคัญก็คือแคนดิเดตหรือว่าตัวเก่งของประธานาธิบดีเนี่ยเขาพูดกันเลยว่าเป็นผู้นำรัฐประหารเนี่ยค่ะคือ
ค่ะ อืม
เอล ซี ซีนั่นเองดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าการรัฐประหารที่เกิดขึ้นกับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันเชื่อมโยงกันยังไง
อ๋อ อ๋อ ค่ะ โอ้ นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ย้อนกลับไปดูนะคะว่าพัฒนาการของอียิปต์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า เอ่อ หลายๆท่านเนี่ยคงจะจำกันได้เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น เอ่อ ค่อนข้างที่จะ เอ่อ รวดเร็วทีเดียวนะคะอาจารย์ ถ้าเกิดว่าเรามองเป็นไทม์ไลน์นะคะตั้งแต่ตอนที่
ค่ะ อืม
เอ่อ มูฮัมหมัดโมซี่นี่นะคะ
ตอนนั้นเราก็จะพูดถึงเรื่องมูบารักใช่ไหมคะแล้วเราก็จะมาพูดถึงเมอร์ซี่โดนขับไล่อีกแล้วแล้วก็ตอนนี้มันก็จะก้าวสู่ประชาธิปไตย
เอ่อฮอสนีมูบารักอ่านะคะ อ่า อ่า ค่ะกับการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอาจารย์แหม่มก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นช่วงก่อนเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่แหละนะคะ
ค่ะ
ในมุมของข้อเท็จจริงเนี่ย เอ่อ ท่านอาจารย์ชวนัทมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมอีกไหมคะ เรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอียิปต์ปัจจุบันนี้เนี่ยค่ะ
ฟังฟังอาจารย์แหม่มพูดว่าคล้ายๆกับสถานการณ์บ้านเราแล้วโดนใจครับ ดูแล้วเหมือนเหมือนจะเอาปีสามห้าบวกกับปีห้าศูนย์เลยครับผม
<laughs> ยังไงคะอาจารย์
อืมค่ะ
ค่ะ นะคะ ซึ่งสถานการณ์ที่เราเห็นอาจารย์ว่ามีความต่างหรือว่ามีความคล้ายอย่างไรกับสถานการณ์ในประเทศไทย
บางบางแง่มุมในหลายๆแง่มุมคล้ายกับสถานการณ์การเมืองในบ้านเราแต่รู้สึกเราจะก้าวหน้ากว่าทาง
อืม
ทางทางอียิปต์ไปหลายปี
อืม
ค่ะ
อย่างเช่นเมื่อปีสามห้าที่ว่ามีมีการรัฐประหารโดยโดยพลเอกสุจินดาคราประยูร
อืม
อ่าอ่าพลเอกสุนทรคงสมพงษ์เป็นเป็นเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็พอพอจัดให้มีการร่างรัฐธรรมนูญและมีการเลือกตั้งเนี่ยก็ปรากฏว่าทางพลเอกสุจินดาคราประยูรเนี่ย
ค่ะ
ถูกถูกเลือกมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้งทั้งที่ไม่ได้เป็นสส
อืม ค่ะ
ก็ก็จะเป็นจุดที่เกิดเกิดเกิด up uprising ในบ้านเราคือเกิดเกิดการประท้วงต่อต้านจากจากประชาชนว่าว่าไม่ยอมรับตัวในเรื่องของการรัฐประหารเพื่อนำฝ่ายทหารมาสู่สู่อำนาจนะครับ
อืม
แล้วก็อย่างในปี ห้าสิบ ของเราเนี่ยเราก็มีเรื่องของการลงรับร่างประชามติคล้ายๆกัน
อืม
แต่ประเทศเราอาจจะดีกว่าหน่อยว่าไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเพราะอีกฝ่ายอยากจะเลือกตั้งโดยเร็ว
ค่ะ
ก็อาจจะมีในเรื่องของการรณรงค์ให้ไม่รับร่างในบางมาตราในหรือหรือหรือในบาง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 บทนะฮะอย่างอย่างรัฐธรรมนูญปีห้าสิบของเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีสิ่งที่พัฒนาขึ้นในเรื่องของการการควบคุมดูแลเรื่องของการคอร์รัปชันเรื่องของการวางมาตรการควบคุมนักการเมืองที่ที่ที่สูงขึ้นแต่ก็จะมีในหลายๆจุดที่ที่เป็นเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์จนถึงทุกวันนี้อย่างเช่นเรื่องของที่มาขององค์กรอิสระที่อ้างอิงไปทางฝ่ายตุลาการมากไปหรือเปล่าและเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ อืม
การแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภา
ค่ะ
แล้ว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 กลุ่มกลุ่มคนที่แต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยกับเอ็นเอียงไปไปกลุ่มหนึ่งหรือเปล่าและเรื่องของการนิรโทษกรรมกลุ่มนายทหารที่
อืม
ที่มาก่อการรัฐประหารในในปี สี่สิบเก้า อะไรแบบนี้ครับ แต่ในสุดท้ายแล้วทุกอย่างก็คุยกันได้ก็อย่างบ้านเราเนี่ยก็ก็สามารถลงลงประชามติอย่างเรียบร้อยแล้วก็รัฐธรรมนูญปี
ค่ะ อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยก็ออกมา แต่ก็ยังมีความพยายามของพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันเนี่ยหลังจากถูกยุบจากพลังประชาชนกลับมาเป็นเพื่อไทยอะไรเนี่ยในการพยายามที่จะแก้
ค่ะ
รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ในในจุดที่เขามองว่า เขาเสียเปรียบ แต่ถ้าเกิดแก้ในมุมที่เขาเสียเปรียบอย่างเดียวมันก็ไม่มีปัญหาอะไรกับพยายามที่จะแก้ให้ได้เปรียบ
อืม ค่ะ
นำมาสู่อำนาจทางการเมืองที่มากขึ้นตรงนี้ที่ที่ที่เราก็ทราบกันอยู่ว่าเมื่อไม่นานนี้ศาลศาลรัฐธรรมนูญก็ก็บอกไปเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญของของพรรคเพื่อไทยเป็นโมฆะไปอะไรแบบนี้
อืม อืม นะคะ เอาละค่ะ ก็นี่ก็เป็น อ่า การเปรียบเทียบนะคะของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอียิปต์กับบ้านเรานะคะ ว่าบ้านเราเองก็ เอ่อ มีเรื่องของการพิจารณารัฐธรรมนูญด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะคะ ว่ากระบวนการเกี่ยวกับเรื่องของการรับร่างรัฐธรรมนูญนะคะ จะเกิดขึ้นในประเทศไทยอีกครั้งหรือไม่ และกระบวน กระบวนการเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ไปพักกันก่อนครู่เดียวค่ะ